ความก้าวหน้าการดำเนินการ ประเด็นท้าทายตามข้อตกลงในการพัฒนางาน PA สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2568 นางสาวจินจุฑาตากองแก้ว ผู้อำนวยการโรงเรียน มูลนิธิมหาราช 5 วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ ประเด็นท้าทายตามข้อตกลงในการพัฒนางาน PA ของนางสาวจินจุฑาตากองแก้ว ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2568 จำนวน 2 ประเด็นได้แก่ ประเด็นท้าทายที่ 1 เรื่อง การพัฒนาแนวทางการนิเทศภายในสถานศึกษา รูปแบบ Active Model เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาของผู้เรียน 1. ที่มาของปัญหาสู่ประเด็นท้าทาย สภาพปัญหาของโรงเรียนมูลนิธิมหาราช 5 พบปัญหาคือ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนบางรายวิชาค่อนข้างต่ำ ซึ่งปัจจัยหนึ่ง คือการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ของครูผู้สอน ดังนั้น ข้าพเจ้าจึงเล็งเห็นความสำคัญ จำเป็น และหาแนวทางการแก้ไขปัญหาดังกล่าว โดยใช้แนวทางการนิเทศภายในสถานศึกษา รูปแบบ Active Model เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาของผู้เรียน เป็นการช่วยเหลือ อำนวยความสะดวก แนะนำ ชี้แจง บริการ ร่วมมือ ปรับปรุง แก้ไข พัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ เพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้ครู ปรับปรุง เปลี่ยนแปลง แก้ไข และพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ ให้มีประสิทธิผลและประสิทธิภาพสูงขึ้น ซึ่งจะต้องอาศัยการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การมีส่วนร่วม และร่วมมือซึ่งกันและกัน แบบกัลยาณมิตร ระหว่างผู้นิเทศและผู้รับการนิเทศ ซึ่งทำให้ครูผู้สอนมีวิธีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เหมาะสม ส่งผลให้นักเรียนเข้าใจในเนื้อหาที่เรียนยิ่งขึ้น ครูผู้สอนมีการจัดทำสื่อการสอนที่สอดคล้องกับเนื้อหา และมีสื่อที่มีความทันสมัย และมีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนได้ตรงตามมาตรฐานของหลักสูตรสถานศึกษา ส่งผลต่อผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนเพิ่มสูงขึ้น วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล 1. การศึกษาสภาพปัจจุบัน ปัญหาและความต้องการ หมายถึง การศึกษาเกี่ยวกับสภาพที่เป็นจริงในขณะนั้น ความแตกต่างระหว่างสภาพที่เป็นจริงกับสภาพที่คาดหวังหรือเป้าหมาย และความคาดหวังที่จะพัฒนางานให้ดีขึ้น ในด้านกระบวนการนิเทศภายในสถานศึกษา 2. การวางแผนและกำหนดทางเลือก หมายถึงการนำข้อมูลผลการวิเคราะห์สภาพปัจจุบัน ปัญหา สาเหตุของปัญหา และความต้องการ มากำหนดกิจกรรม และแนวทางการปฏิบัติการนิเทศภายในของสถานศึกษา 3. การปฏิบัติการนิเทศภายใน หมายถึงเป็นการดำเนินการตามกิจกรรมที่กำหนดไว้ในกิจกรรมการนิเทศภายในสถานศึกษา ด้วยรูปแบบ Active Model 4. การประเมินผลการนิเทศภายใน หมายถึงการตรวจสอบความสำเร็จของกิจกรรมกับวัตถุประสงค์และเป้าหมายที่กำหนดไว้ในกิจกรรมการนิเทศภายในสถานศึกษา ผู้มีหน้าที่ดำเนินการประเมินได้แก่ ผู้บริหารสถานศึกษา และคณะกรรมการนิเทศภายในสถานศึกษา 2. รายงานความก้าวหน้าของประเด็นท้าทาย 1. ประชุมเพื่อศึกษาสภาพปัญหาและวางแผนการนิเทศชั้นเรียน ครูทุกคนครบ 100% ภาคเรียนละ 1 ครั้ง นำผลการนิเทศภายในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 มาวิเคราะห์และวางแผนการนิเทศชั้นเรียน ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 และภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 2. แต่งตั้งคณะกรรมการนิเทศชั้นเรียน ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 และภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 3. กำหนดตารางการนิเทศและเยี่ยมชั้นเรียน ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 และภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 4. การนิเทศชั้นเรียนตามตารางการนิเทศและเยี่ยมชั้นเรียน ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 และภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 5. สรุปผลการนิเทศและนำผลการนิเทศภายใน ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 มาใช้วางแผนการดำเนินโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ของนักเรียนในทุกระดับชั้น การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน O-NET และการทดสอบความสามารถพื้นฐานของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ในระดับชาติ NT ต่อไป 6. นำผลการนิเทศชั้นเรียน ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 มาใช้วางแผนการนิเทศและเยี่ยมชั้นเรียน ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดต่อไป ประเด็นท้าทายที่ 2 เรื่อง การบริหารจัดการสถานศึกษา เพื่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา โดยใช้นวัตกรรมการบริหารจัดการสร้างสรรค์คนดี ด้วยรูปแบบพาดีโมเดล 1. ที่มาของปัญหาสู่ประเด็นท้าทาย จากรายงานการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ปีการศึกษา 2566 พบว่าด้านผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในภาพรวมอยู่ในระดับดี แต่นักเรียนยังขาดการมีคุณธรรมและจริยธรรมที่ดี คือความรับผิดชอบ โรงเรียนได้น้อมนำแนวทางพระราชกระแสของรัชกาลที่ 9 ที่ว่าช่วยกันสร้างคนดีให้บ้านเมือง ซึ่งพันธกิจของโรงเรียนข้อที่ 8 คือส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีคุณธรรม จริยธรรม จิตสาธารณะ ดำรงชีวิตอย่างปลอดภัยและมีความสุข พร้อมทั้งเป้าหมายของการจัดการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 ผู้เรียนจึงต้องมีทักษะการเรียนรู้ ประกอบด้วยทักษะด้านการเรียนรู้และนวัตกรรม ทักษะสารสนเทศ สื่อและเทคโนโลยี และทักษะชีวิตและการทำงาน ดังนั้น การเตรียมคนเพื่อให้สามารถเรียนรู้และดำเนินชีวิตท่ามกลางการเปลี่ยนแปลง จึงเป็นสิ่งสำคัญที่ทุกฝ่ายควรปรับตัวให้ได้อย่างเหมาะสม ครูผู้สอนจะต้องจัดกิจกรรมที่พัฒนาและส่งเสริม ทักษะที่จำเป็นในการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 3R 8CS ควบคู่กับการส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรม ซึ่งสิ่งที่จะเป็นพื้นฐานของนักเรียนในยุคปฏิรูปการศึกษา อันจะนำไปสู่การพัฒนาการศึกษาอย่างยั่งยืน และมีความมั่นคง คือคุณธรรม ซึ่งโรงเรียนมูลนิธิมหาราช 5 ใช้การบริหารจัดการสร้างสรรค์คนดี พาดีโมเดล เป็นตัวขับเคลื่อนในการจัดกิจกรรม ดังภาพ 2. รายงานความก้าวหน้าของประเด็นท้าทาย การขับเคลื่อนการบริหารจัดการสร้างสรรค์คนดี ด้วยรูปแบบพาดีโมเดล เพื่อเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม ส่งเสริมให้นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ 8 ประการ โดยบูรณาการผ่านกิจกรรมและโครงการต่างๆ ภายในโรงเรียนตลอดปีการศึกษา ดังนี้ 1. โครงการตามพระราโชบายรัชกาลที่ 10 เช่น กิจกรรมอบรมคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรมวันเข้าพรรษา กิจกรรมวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ 2. โครงการสามพลังร่วมกันพัฒนา จุดเน้น นักเรียน ชุมชน และครู เช่น กิจกรรมพลังมหาราช ร่วมกันพัฒนาโรงเรียน 3. โครงการพัฒนากิจกรรมผู้เรียน เช่น กิจกรรมลูกเสือและเนตรนารี ได้แก่ กิจกรรมส่งเสริมกิจการลูกเสือ สวนสนาม กิจกรรมเข้าค่ายพักแรม กิจกรรมภูมิปัญญาท้องถิ่น กิจกรรมแข่งขันกีฬากรีฑา 4. โครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เช่น กิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียน กิจกรรมสถานศึกษาสีขาว การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด 5. โครงการส่งเสริมสุขภาพ เช่น กิจกรรมออกกำลังกาย กิจกรรมอนามัยโรงเรียน การประเมินผลการขับเคลื่อนการบริหารจัดการสร้างสรรค์คนดี ด้วยรูปแบบพาดีโมเดล เพื่อเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม ส่งเสริมให้นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ 8 ประการ โดยการวัดและประเมินผลคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ในสิ้นปีการศึกษา 2568